สวัสดีครับทุกคน เรามาดู พิชิตชัย แล้วก็ รวมหวยดังรวมหวยซองนะครับผมทุกคน สำหรับเล่มนี้สำหรับคลิปนี้นะ ไปสาม สำนักนะ นี่เลย ตรงนี้มีเลขเด่นนะครับทุกคนวันที่แล้วเข้านะ วันที่แล้วเข้า อันนี้พิชิตชัยก่อนนะ พิชิตชัยนี่เดินดีนะทุกคนนะ เด่น10หน่วยได้ อันนี้นี่ของใหม่นะ นี่ของเก่างวดที่แล้วเข้านะทุกคนนะ นี่ เข้าโต๊ดด้วยนะ นี่ของเก่างวดที่แล้วนะ ตรงนี้เข้าเลข4นะทุกคน41นะ โอเคโอเค เข้า4กับ1อันนี้เข้าคู่โต๊ดนะ ตรงนี้ก็ยังเดินดีนะครับ5ตัวนี่ อันนี้งวดนี้ ดูเอา ดูเอาดูเอา พิชิตชัยเนี่ยเดินดีนะทุกคนนะ เดินดีมากเลย ต้องไปจับคู่กับไอ้นุ่น จับคู่กับม้าหมอก ไอ้ สีม่วง นะ จับคู่กันได้ ส่วนตรงนี้งวดที่แล้วไม่เข้านะให้ อ๋อไปล่างงวดที่แล้วไปล่างนะทุกคน37นะ งวดที่แล้วไปล่างนะ ส่วนตรงนี้ อันนี้งวดที่แล้วนะทุกคนตรงนี้เข้า4 5นะ นี่นะเลข4แล้วก็1นะเข้า4กับ1นี่ก็เข้า4 5แจ็คพอตแตกงวดที่แล้วให้1มานะครับทุกคน ปกติทำเป็นเลขดับงวดที่แล้วหลุดแล้วนะ อันนี้ไม่เกี่ยวนะทุกคนนะนี่ไม่เกี่ยว อันนี้ กันยานะ อันนี้งวดนี้ เราเนาะ แม่นจริงงวดที่แล้วเข้านะแม่นจริงอ่ะ แต่งวดนี้ไม่มีมานะ ดูให้ดีนะดูให้ดีนะ ตรงนี้ งวดที่แล้ว ตรงนี้หลุดนะครับทุกคนงวดที่แล้วให้1 2 3มานะตรงนี้นะงวดนี้ให้2 3 4นะ อันนี้ก็ให้1กับ2งวดนี้ให้4 6ที่เราตามประจำนะ ส่วนตรงนี้งวดที่แล้ว ไม่เข้านะทุกคนนะ1 4 5 3 7นี่ของเก่างวดที่แล้วนี่ เลขนำโชคไม่มีนะวันนี้นะ ตรงนี้ไม่มีแล้วนะรุ่นจะลงรุ่นเจริญ ดูตรงนี้แทน อันนี้หลักสิบงวดที่แล้วเข้านะ งวดก่อนนู้นก็เข้า หลักสิบเขาก็แม่นอยู่นะทุกคนนะ ไม่หลุด5 2 5 0ไม่มี8 2ไม่มี อันนี้งวดที่แล้ว มา7นะ แต่มาหลักหน่วยเขาให้หลัก10นะทุกคนนะ อันนี้จบไป ดูหวยดัง หวยดัง หวยดังงวดที่แล้วเข้าอีกแล้วนะทุกคนนะ นี่ อันนี้ นี่งวดที่แล้ว เห็นไหมทุกคน งวดที่แล้วเข้าโต๊ดนะครับ นี่งวดที่แล้วเข้าตรงนี้นะโต๊ดนะครับ นี่งวดนี้นะครับ โอ้ ใครจะไปคิด6ห่าง ปีนี้ก็เข้าไป2งวดนะ <laughs> งวดที่ออก768งวดหนึ่ง นะ งวดที่แล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว งวดที่แล้ว มีใครเข้ามา นี่ล่าง7นะบน5นะ นี่บน1นะ ใครที่รอก็แคปหน้าจอเอานะทุกคนนะ บอกไว้เลย งวดที่แล้ว เข้าแล้วงวดที่แล้ว อย่าลืมดูวันที่นะทุกคนนะ นี่1 ธันวาเนี่ย เราอย่าลืมนะ เราคนไทยเราต้องรู้ว่าวันที่เท่าไหร่เท่าไหร่ ผมมีเขียนมานะครับทุกคนนะ อันนี้งวดที่แล้วเห็นไหม ถ้างวดที่แล้วแอดจะเขียนไว้อย่างนี้ ของเก่านะ ของเก่าแอดจะเขียนไว้อย่างนี้นะทุกคนนะ เพราะฉะนั้นจะได้ไม่ต้องงง ถ้าของใหม่แอดจะไม่เขียนนะแอดจะไม่เขียนใส่นะ แอดจะไม่ติ๊กนะ เพราะมันยังไม่ออก นี่ของใหม่ หนึ่งทคครับ ตรงนี้1ทคอยู่นี่ ถ้าเอาเต็มก็อยู่ตรงนี้ธันวาคม นะ ดู จะได้ไม่ต้องงงกันนะ อันนี้งวดที่แล้ว นี่ งวดที่แล้วนะ เนี่ยที่ติ๊กเนี่ยถือว่ามันเข้าข้างบนนะ ไอ้นี่ ให้ล่างมันถือว่าไม่เข้านะ ว่ามันออก145นะ37เขียนไว้ อันนี้ของงวดนี้ ลูกตาทิพย์งวดที่แล้วให้5แต่ จับ5อะไรก็ไม่รู้นะครับทุกคนนะ พอหรือยังทันเห็นหรือยัง อันนี้มาดูอันนี้ นี่ อันไหนที่แอดเขียนนะทุกคนนะอย่าลืมนะถือว่าออกแล้วนะ อันนี้ของเก่างวดที่แล้วนะเนี่ย เห็นไหม อันนี้ก็ยังเข้านะเข้าหนึ่งนะ ล่างหลุดนะล่างให้8อันนี้งวดนี้ แคปหน้าจอเลย ทั้งแหลมโพ อันนี้ ตรงนี้งวดที่แล้ว เขาแค่5ตัวเดียวนะ ตรงนี้งวดนี้นะ2 3 4 5 7 9 2 3 4 5 7 9ส่วนตรงนี้ อันนี้ของเก่า นี่ ดู อย่างนี้น่าจะไม่งงนะทุกคนนะ เพราะนี่ก็โบแดงนี่ก็โบแดงอันนี้นี่ถือว่าออกแล้วนะเขียนไว้เนี่ย ที่เขียนไว้มันออกแล้ว นะ อันนี้ อันนี้งวดที่แล้ว นะในเข้ามั่งเห็นแล้วนะ อันนี้ ของงวดนี้ กลัวไม่รู้ วันที่ 1นะทุกคนนะ ก็ ออกคอน งวดที่แล้วหยกทิพย์เข้าแค่เลขเด่น 1นะครับทุกคน มีดีมีเฮงเข้า 4 5นะงวดที่แล้วนะทุกคนนะ ตรงนี้นะ งวดนี้ให้ 0นะ อันนี้ งวดที่แล้ว นี่ มีไหนเข้ามั่ง จับคู่ไม่เข้านะครับทุกคนนะจับคู่ไม่เข้า เข้าแค่เลขเด่น อันนี้งวดนี้ เอา ข้างบนก่อน อันนี้ข้างล่าง ตรงนี้งวดที่แล้วไม่เข้านะ อันนี้ก็เข้าแค่เลขเด่นงวดที่แล้วให้5กับ3นะ ตรงนี้8 9เข้า8 สำหรับคลิปนี้นะเอสขอจบเพียงแค่นี้นะทุกคนนะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ